สถานการณ์ของทักษิณเนี่ยจะเรื่องของการนิรโทษกรรมจะเป็นกระแสในการต่อต้านภูมิธรรมก็พยายามเบรกก็รอก่อนรอก่อนรอก่อน แต่ผลออกมาเนี่ยผมยืนยันว่ามันเป็น negative sum game แน่นอน นะครับแต่เกมขณะนี้มันก็เห็นได้ทั้ง3ทางไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจด้วยการรัฐประหาร ไม่ว่าจะพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำผิด ตามกฎหมายและถูกคำพิพากษาสุดท้ายก็จะพ้นจากอำนาจนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณ จู่ๆทักษิณก็โผล่มาและมีประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณก็ทำอะไรในขณะที่เศรษฐาทวีสิน เดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่
อยแล้วค่ะ
หายแล้วครับ
ปกติมานวดหน้าหรือว่าทำเล็บที่นี่บ่อยไหม
มานวดตัวคือเขามาเมื่อ ตอนเปิดใหม่ๆแล้วก็พอดี ตอนไปอยู่เมืองนอกก็เลยไม่ได้มา
ค่ะพอดีค่ะท่านหนูขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร้อมไหมคะวันที่18มิถุนายน
โอ้ย ยังไม่พูดอีก
โอเคโอเคไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
เอางี้ดีกว่าครับขอใช้ประสบการณ์ชีวิตที่มีมาทั้งหมด นะครับเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนดีกว่าอายุ51นี่มันครึ่งหลังของชีวิตแล้วนะครับถ้ายังคนอย่างแบบอย่างผมเนี่ยยังคิดเอาอะไรจากประเทศอยู่เนี่ยต้องถือว่ามีเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ละ เป็นคนเลวเลยเลวเลยเพราะฉะนั้นวันนี้51นี่ต้องครึ่งหลังเนี่ยต้องมีหน้าที่แค่ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับแล้วก็ สร้างชื่อเสียงให้ครอบครัววงตระกูลมากกว่าเพราะผมเป็นคนรักลูกอยากจะให้ สิ่งที่มันดีงามทิ้งไว้ให้กับลูกไม่อยากจะทิ้งสิ่งว่าโอ้โห ผมตายไปเพราะเขาทุกคนก็บอกว่าบอกกับลูกผมว่าพ่อคุณนี่เลวมากพ่อคุณนี่คอร์รัปชันพ่อคุณนี่ไม่รู้จักพอตรงนั้นนี่ผมคิดว่ามันบาปกว่าที่ผมจะเข้าการเมือง
ผมเชื่อว่า ท่านจะเลือกหนทาง ที่จะไม่ไปศาล
อ๋อแต่ว่าจะออกทางไหนไม่รู้
แต่ว่า จะออกทางไหนไม่รู้หนึ่งป่วยหนัก
อา
นะครับสองก็คือหมายความว่าออกนอกประเทศซึ่งท่านออกตอนไหนก็ได้
ครับ
นะครับ ถ้าฝ่ายที่ตามท่าน
อา
เขาเนี่ยนะครับยินยอมที่จะปล่อย
อ๋อ
คือการออกนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นท่านนายกทักษิณ
ครับ
หรือท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ตามเนี่ย ถ้าไม่ปล่อยให้ออกจริงๆมันออกไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
คุณทักษิณก็เป็นรุ่นน้องผมนะสนิทกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจนะอยากจะเตือนบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลยก็ไม่รู้จะเตือนยังไงนะ เตือนไม่ได้
อย่าทำแบบนี้นี่หมายถึงว่าอย่าออกสื่อเดินสายแบบนี้มากเกินไปอย่างนี้เหรอฮะ
นะ ใช่ใช่เพราะว่าเราอยู่ในฐานะผู้ป่วยนี่
อ่า
ที่อายุ 10 ปีไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะ แล้วเมื่อได้มีโอกาสอย่างนี้แล้วก็ควรทำตัวเป็นผู้ป่วยจริงๆที่จะเตือนก็คือเป็นรุ่นน้องอ่ะนะท่านเป็นรุ่นน้องผมเคยปกครองตั้งแต่เป็นสมัยนักเรียนไม่อยากให้เป็นเช่นนี้แต่ใครก็ไม่รู้ยุท่านอย่างงู้นอย่างนี้เดินสายไปทั่วเลยมันก็เป็นไงเอ๊ะไม่ได้ป่วยจริงเนี่ย
อ่า
ก็เลยไม่รู้นะคนเรามันคอมเมนต์กันได้นะในเมื่อยังมีคดีอยู่จะฟ้องไม่ฟ้องพยานหลักฐานแค่ไหนผมไม่รู้แต่ถ้าสงบไม่เป็นอย่างนี้นะผมว่ามันก็ไม่แน่อาจจะไม่ฟ้องก็ได้ แต่พอมาลักษณะนี้นะโอ้แข็งแรงดีกว่า
<laughs> เออ
ก็เอาซะเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือถ้าขวัญฟังอาจารย์จากอย่างนี้นะในครั้งหน้าที่อัยการนัดใช่ไหมคะวันที่18มิถุนายนนะคุณทักษิณมาแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปถึงศาลทันทีจริงๆอาจจะคุยกับแค่อัยการก็ได้ว่าโอเคขอในครั้งหน้ายังได้อยู่ถูก
ผมก็ไม่
แต่ยาก
ไหมสิทธิ์นี้ยังได้ อ่ะเพราะอะไร
จะอ้างเหตุอะไร จะอ้างเหตุอะไร ไม่พร้อมก็ไม่ได้ไม่เตรียมหลัก
ไม่ได้ ไม่พร้อมได้ไหม
ก็ไม่ได้ คุณเลื่อนมาตั้งเกือบ20 วันน่ะคุณไม่เตรียมหลักทรัพย์เหรอ คุณเป็นคน ยากไร้เหรอ
ถ้ามีอาการป่วยสมมตินะสมมติว่าถ้าเกิดตอนนั้นป่วยอีกอ่ะ
ถ้าป่วยจริงเนี่ยนะถ้าในศาลนะของอัยการเราไม่ค่อยทำแต่เคยทำเหมือนกัน ของในศาลน่ะเรียกแพทย์มาไต่สวน คนที่รักษาแต่ป่วยเนี่ยผมว่ายากแล้วล่ะ ยากแล้วจะป่วยอะไรโควิดก็มีคนบอกเป็นโรคประจำถิ่น จะใส่ปลอกคออีกรอบไหมล่ะ
ถ้าอาจารย์ต้องทำคดีเนี้ยค่ะ มันยังมีลู่ทางไหนอีกไหมที่ทำให้วันที่18คุณทักษิณยังรอดอยู่
หนี
เอ้ย ใช่
แน่นอนนะทักษิณโผล่ขึ้นมา ที่ผ่านมาทักษิณก็พูดอยู่เสมอนะ เขาจะต้องมาทำดีตั้งแต่อายุ51ปีเป็นต้นมานะจะต้องไม่ทุจริตคอร์รัปชันนะแต่ที่ผ่านมาทักษิณก็ไม่สามารถจะทำได้ นะครับทักษิณโผล่มาในสถานการณ์ที่อะไร กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับ เขามีการหารือกัน นะทราบว่าที่ บริเวณ จุดสปา นะครับก็มีการเชิญคนที่เกี่ยวข้อง มานะโดยเฉพาะ คนที่เคยพาหนีไปอยู่ที่ดูไบ นะก็มากันหมด นะก็มาปรึกษาเรื่องข้อกฎหมาย ว่าจะไปทิศทางไหน นะแล้วข้อตกลงที่เรียกว่าเป็นดีลงดีลับเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งสุดท้ายทักษิณก็ ยอมรับเหมือนกันนะว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริง นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการโผล่มาของเขาเนี่ยก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ นะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าเขาป่วยโควิด -19 นะแต่จู่ๆตอนนี้ก็หายเป็นปลิดทิ้งอย่างกระทันหัน นะครับพอถามเรื่องการเมืองทักษิณก็โดดหนีเลย ต่างจากช่วงที่เดินทางไปโคราชครั้งสุดท้ายฮะที่โอ้โหทำตัวยิ่งใหญ่มหาศาล ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าทักษิณป่วย นะครับ เป็นโควิด -19 แล้วก็มีข่าวว่าจะเลื่อน นะคำฟ้องของศาล นะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทักษิณจะหนี นะครับ ซึ่งตอนนี้จนถึงขณะนี้มีรายงานว่าเขาพร้อมจะหนี และเขาพร้อมจะอยู่ นะครับถ้าได้รับการประกันตัว นะครับซึ่งทั้งสองทางเนี่ยก็เป็นทางออกที่เขากำลังประเมินอยู่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรที่ผ่านมาครั้งสุดท้ายที่ไปที่โคราชนะโอ้ย นะใหญ่โตมโหฬาร นะฮะจะจัดการลุงป้อม นักข่าวให้สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์นักข่าวนะแล้วก็40 สวนะก็รู้ว่าคนเป็นคนของใครจะจัดการหมด นะครับเขาก็เลย ก็ใหญ่อะใหญ่มากก็จะเอาสุวัจน์เข้ามาอยู่พรรคเพื่อไทย แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับทำให้เขาต้องตัดสินใจอย่างมากนะว่าจะอยู่หรือจะไป นะฮะซึ่งก็มีทั้งจะอยู่ด้วยจะไปด้วย เขาก็รอวันที่18จะเป็นอย่างไร นะครับซึ่งทางออกเขาในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเป็นยังไงนะฮะก็ สำหรับผมนะผมเป็นเขานะผมก็เลือกยุบสภา แล้วก็ให้เศรษฐาลาออก เพราะกรณีถ้าเศรษฐาลาออก นะครับ ก็มีสิทธิ์ นะที่จะไม่โดนคดี นะครับเพราะพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว นะครับแต่เศรษฐาก็ยังเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีอยู่นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะ ไปโหวตกลับมาถ้ายุบสภากันปุ๊บก็เอาประชาชน เป็นกำแพงเหล็กนะครับนั่นคือวิธีคิดของคนของเขาที่เขาคิดกันอยู่ตอนนี้ นะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะ ที่เขาดำเนินการได้คือมันจะทำให้คดีที่เกี่ยวเขาเนี่ยมันดาวเนี่ยคนจะไปสนใจเรื่องของการเลือกตั้ง นะครับในสิ่งที่เขาทำแล้วก็ถ้าเกิดว่าโอเคจำคุกขึ้นมา เขาก็ จะตัดสินใจสำคัญ นะครับให้ใช้ บ้านพักเป็นเรือนจำไปนะ แค่นั้นนะ ระเบียบของ กรมราชทัณฑ์ก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับนั่นคือกลยุทธ์ของเขาแหละที่ทีมงานของเขาก็ได้มีการหารือกัน นะครับแล้วก็น่าจะออกมา2แนวทางไม่หนี ก็เข้าสู่การยุบสภา นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ที่ทักษิณโผล่มาเนี่ยทักษิณไม่เหมือนเดิมนะ หลังจากที่อัยการฟ้องในคดีมาตรา 112 นะครับ พออัยการฟ้องปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างก็กลับตาลปัตร จากหน้ามือเป็นหลังมือเขากำลังตัดสินใจ จะอยู่นะหรือจะหนีซึ่งที่ผ่านมาคนก็เข้าใจว่าหนีแน่นอนเพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเขาหนีมาโดยตลอด นะครับสำหรับผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องหนี นะก็ใช้วิธีง่ายๆนะเอาบ้านไปเรือนจำก็อยู่ที่เรือนบ้านนั่นเนี่ยก็สงบปากสงบคำก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมาก นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จับตามองให้ดี ช่วงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ นะการเปลี่ยนแปลงยังเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่แตกกันเองซึ่งตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลไม่เอาด้วยกับเรื่องของการนิรโทษกรรม นะครับ เรื่องของมาตรา 112 ให้กับทักษิณแล้วก็ธนาธร นะครับมันคงชัดเจนนะทั้งตอนนี้ก็มาแล้วทั้งพลังประชารัฐทั้งประชาธิปัตย์นะ ทั้งรวมไทยทั้ง พรรคการเมืองอื่นๆนะก็แสดงตัวชัดเจนนะอย่างชาติไทยพัฒนาอย่างภูมิใจไทยเนี่ย ก็แสดงตัวชัดเจนว่าไม่เอาด้วยนะครับพอไม่เอาด้วยนะครับนั่นคงให้เห็นชัดเจน นะครับว่าสถานการณ์ของทักษิณเนี่ยจะเรื่องของการนิรโทษกรรมจะเป็นกระแสในการต่อต้านภูมิธรรมก็พยายามเบรกก็รอก่อนรอก่อนรอก่อน แต่ผลออกมาเนี่ยผมยืนยันว่าเป็น negative sum game แน่นอน นะครับแต่เกมขนาดนี้มันก็เห็นได้ทั้ง3ทางไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจด้วยการรัฐประหาร ไม่ว่าจะพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำผิด ตามกฎหมายและถูกคำพิพากษา สุดท้ายก็จะพ้นจากอำนาจนั่นเอง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสน์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยกว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำนึง จะซาบซึ้งบรรพชน มีบูรพ กษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดได้ทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมีต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทยยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา